มาเจอกันอีกแล้วครับผมพ่อแม่พี่น้อง นี่สิมาพาพามาเบิง มาเช็คเบิงว่าน้ำนม หมูเดินหรือยัง หรือน้ำนมไหลหรือยัง ถ้าไหลก็แสดงว่า ใกล้คลอดแล้วครับ อันนี้เพิ่งอาบน้ำเสร็จครับ เพิ่งอาบน้ำให้เพิ่นเสร็จ เดี๋ยวขอเช็คน้ำนมหน่อย เอาง่ายขึ้นง่ายขึ้นอืม ขึ้นครับ ง่ายขึ้นบ่ เดี๋ยวได้เดี๋ยวได้ เอามีน้ำนมออกครับ มีน้ำนมออกครับว่าครับ อันนี้บ่ทันออก บ่ทันออกครบสุดเต้าดอก ไงอีกดู ไงอีก โอ้ เห็นบ่ครับเห็นบ่มองหัน เต่านี่ไหลแห้งเลยครับนี่ พุ่งมานี่นะครับนี่น้ำนมพุ่งครับ แสดงว่าไก่แล้วครับ ไก่คลอดละ มาที่นี่ก็ รอแค่ เบิ่งว่าน้ำคร่ำเขาจะแตกยามใดน้ำคร่ำค่ะน้ำคร่ำออก กะ หมูก็สิออก นะครับ บัดนี้สิพามาเบิ่งว่า เตรียม ขั้นตอนเตรียม คลอด สิมีอิหยังแหน่ นี่ครับ อันดับแรกเลยครับผม อันนี้เป็นน้ำยาฆ่าเชื้อฮะ ไว้ล้างมือยามทำคลอด อันนี้จะเป็นน้ำเปล่า ไว้ล้างเชื้อนะครับนะ ส่วนอุปกรณ์ นี่ครับ เข็ม สองอัน ได้ ได้ไปผูกสะดือ แช่น้ำแอลกอฮอล์ไว้แล้ว อันนี้เป็นกรรไกรตัดเขี้ยว ตัดเขี้ยวตัดหางครับ อันนี้เป็นมีดไว้ตอนหรอกครับนี่ แต่บ่ทันได้ตอนมื้อนี้หรอก ไว้ตอนคลอดได้สามมื้อพุ่นละจั่งตอนครับ ผมบ่ทันได้ตอน อันนี้จะเป็นยา อันนี้ยาอิหยังน้อ อาจจะเป็นพวกแก้อักเสบ อันนี้กานาครับ ไว้ขับน้ำข้าวปลา น้ำคาวปลาว่าซั่น <laughs> แล้วก็อันนี้ ออกซิโตซิน เป็นยาลมเบ่งครับ เบ่งช่วยเร่งการคลอด ส่วนนี้ แม่เพิ่นซื้อมา มันเป็นยาปั๊มปาก แต่บ่รู้ยี่ห้ออิหยัง <laughs> ผมก็บ่เคยเห็น อันนี้เยนยิน เป็นยาแก้ไข ส่วนนี้ ไว้ทำแผลครับ เป็น ทิงเจอร์ไอโอดีน ไว้ทำแผล อันนี้ก็ใส่แผลสดคือกัน ยาม่วงยาแร่บ้านเรา อันนี้แอลกอฮอล์ครับ สิเบิดแล้ว ตอนนี้เตรียมของไว้พร้อมแล้วครับ ขวดนี้ก็ตัดไว้ ไว้ใส่สายสะดือ ที่ ที่เราจะตัดออก ส่วนแม่เราก็รอแล้วครับ ตอนนี้อาบน้ำเพิ่งเสร็จ เบิ่งจิ้มเขาบวมแดง ทีนี้เราก็รอแค่ว่า น้ำคร่ำเขาจะออกยามใด ถ้าออกเราก็เตรียมตัวรอเลยครับ เตรียมตัวรอเลย มื้อนี้ มื้อนี้เป็นมื้อที่ร้อยสิบห้าครับ เลทมามื้อหนึ่งแล้ว ปกติหมูสิออกร้อยสิบสี่มื้อเนาะ แต่ว่า <laughs> เมื่อวานบ่ออก เมื่อวานครบกำหนด ก็เลยเลทมามื้อหนึ่ง มื้อนี้น้ำนม น้ำนมพุ่งแล้ว อาจจะออกมื้อนี้ ตอนนี้ยาม ตอนนี้ประมาณนาฬิกาประมาณเจ็ดโมง เจ็ดโมงเช้า อาจจะออกมื้อนี้ตอนบ่าย ตอนแลง หรือมื้ออื่น ก็ต้องติดตามนะครับ แต่ว่าคาดว่าน้ำนมพุ่งจั่งซี้ คาดว่าสิบ่เกินมื้อนี้ดอก น่าจะออกมื้อนี้ล่ะครับ เห็นบ่ครับ <laughs> พื้นที่กลายเป็นแคบไปเบิดเลย ผมเตรียมเตียงมา สิมานอน <laughs> นอนเฝ้า นอนเฝ้าลูกหมู พอเขาออกมาเราก็สินอนเฝ้า ย้าน ย้านแม่มันทับ ครับ โอเคครับผม นี่ก็สิประมาณนี้ครับผม เตรียมความพร้อมสำหรับทำคลอด แม่สุกรหรือแม่หมูของเรา นี่ก็ขอฝากไว้ส่ำนี้ก่อนนะครับผม เดี๋ยวไว้เจอกันคลิปหน้า อาจจะเจอตอนหมูน้อยออกมาแล้วก็ได้ ขอตัวลาไปก่อนครับผม สวัสดีครับ